แล้วเราก็ตัดสินใจลงแข่ง ถึงจะไม่มีชุดก็เหอะ
นี่เลยแชมป์ ชุดนี้ลอยอย่างแรง
เราไม่รู้มาก่อนว่าจริงๆแล้วชาวบ้านก็สนใจเราเหมือนกัน พวกเขาเอาชุดมาให้ แถมตามมาเชียร์ด้วย ตอนนั้นเราตื่นเต้นนะ แต่พอเอาเข้าจริง เราทำได้ดีกว่าที่คาดไว้ จังหวะเท้าของเราดีกว่า จากการเลี้ยงหลบตะปู แถมประตูในสนามจริงใหญ่กว่าตั้งเยอะ แล้วเราก็เข้าถึงรอบสี่ทีมสุดท้าย วันนั้นฝนตกหนักมาก แถมคู่แข่งก็เป็นแชมป์เก่า เราเล่นกันไม่ได้เลย หมดครึ่งแรกเราโดนนำไปสองลูก รองเท้าของเราเต็มไปด้วยน้ำ เราสู้ไม่ได้จริงๆ
ถ้าเป็นคุณจะทำอย่างไร ที เอ็ม บี เชื่อว่าพลังในตัวคุณเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้น ที เอ็ม บี Make the difference.